สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเอาสูตรซอสดีๆมาอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นหน้ามะยงชิดนั่นเองค่ะ เรามาทำซอสมะยงชิดไว้แต่งหน้าเค้กนะคะ หรือจะทาขนมปังก็อร่อยนะคะ รวมถึงเอาไปทำเมนูอื่นๆได้อีกเยอะนะคะ ต่อยอดกันนะคะ ซึ่งสูตรน่ะไม่ยากนะคะ แต่เลือกมะยงชิดอย่างไรนะคะ ให้ได้สูตรซอสที่อร่อยนะคะ เป็นรสชาติหวานอมเปรี้ยวกลิ่นหอมละมุน และเนื้อสัมผัสฉ่ำน้ำนะคะ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ ซึ่งนะคะส่วนประกอบที่สำคัญนั่นก็คือตัวมะยงชิดนะคะ เราจะเลือกมะยงชิดอย่างไรนะคะ เพื่อให้ได้ซอสที่อร่อยนะคะ อย่างแรกคือต้องมีเปลือกที่สีทองนะคะ แสดงว่าสุกพอดีไม่อ่อนเกินไป ไม่แก่เกินไปค่ะ เนื้อแน่นและไม่เหี่ยวนะคะ หากเนื้อผลไม้แห้งหรือเหี่ยวจะส่งผลต่อปริมาณน้ำและรสชาติที่จะได้รับนะคะ อย่างที่3ค่ะกลิ่นหอมชัดเจนค่ะมะยงชิดที่มีกลิ่นหอมฉุยนะคะ จะทำให้ซอสนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองค่ะ ลองต้องจำไว้เลยนะคะ สีสวยเนื้อแน่นกลิ่นหอมเป็นหลักนะคะ ในการเลือกมะยงชิดนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้นะคะ เวลาเราไปร้านอย่างเงี้ยกดเบาๆนะคะ ที่บริเวณนะคะ ด้านบนของมะยงชิดนะคะ มะยงชิดที่สุกพอดีจะนุ่มแต่ไม่นิ่มจนเกินไปนะคะ สังเกตรอยขีดข่วนหรือตำหนิบนเปลือกนะคะ ควรเลือกมะยงชิดนะคะ ที่ไม่มีรอยช้ำหรือแมลงกัด เพราะอาจจะทำให้รสชาติไม่ดีนั่นเองค่ะ เช็คน้ำหนักค่ะ มะยงชิดที่ฉ่ำน้ำจะได้น้ำหนักมากกว่ามะยงชิดที่มีผลแห้งนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราเลือกมะยงชิดให้ดีก่อนตั้งแต่แรกนะคะ ไปทำซอสเนี่ย ถ้าเกิดมันสุกเกินไปก็สามารถทำซอสได้เลย เพราะรสชาติจะหวานมากขึ้นนะคะ เราจะต้องลดปริมาณน้ำตาลลงนะคะ หากสุกไม่พอให้วางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ 1-2 วัน หรือนำไปอบในไมโครเวฟนะคะ เพื่อเร่งความสุกของมะยงชิดนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากเรารู้แล้วนะคะว่าทำเลือกมะยงชิดเนี่ยเลือกอย่างไร มาดูวิธีทำซอสมะยงชิดกันก่อนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เพื่อนๆก็ต้องปอกเปลือกมะยงชิดทั้งหมดเลยนะคะ ใช้ที่ปอกเปลือกนั่นเองค่ะ ปอกเปลือกทั้งหมดออกนะคะ ค่อยๆปอกค่ะ ทีละลูกทีละลูกนะคะ หลังจากปอกแล้วนะคะ เราจะใช้มีดขวานในลักษณะอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นมีดแกะสลักนั่นเองค่ะ คว้านลงไปตรงกลางในลักษณะอย่างนี้นะคะ หมุนนะคะ เข้าตัวนั่นเองค่ะ ค่อยๆหมุนนะคะ ใช้ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่อยๆหมุนค่ะ หมุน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 นะคะ เพื่อเอาเมล็ดออกนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นการปอกมะยงชิดที่ง่ายนะคะ มากๆเลยนะคะ คะเอาละค่ะ ดันออกค่ะ ปุ๊บ นะคะ ค่อยๆดันออกนะคะ ดันออกนะคะ หลังจากที่เราได้นะคะมะยงชิดแล้วนะคะ เราก็จะไปปั่นกันนะคะ เครื่องปั่นก็ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ใช้มานานมากเลย คุ้มมากๆนะคะ ใช้เนื้อมะยงชิดนะคะ 340 กรัมค่ะ ปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอปั่นให้ละเอียดในลักษณะอย่างนี้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไป 40 กรัมค่ะ ลงไปนะคะ แล้วใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเลยนะคะ ค่อยๆเคี่ยวนะคะ ให้มันงวดขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะข้นขึ้นนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่นะคะ ในส่วนของสารเติมแต่งต่างๆนะคะ กัวกำต่างๆ เราไม่ใส่นะ เราสามารถใส่กัวกำได้นะคะ แต่ส่วนตัวไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเราใช้การหรี่ไฟไว้อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะนะคะ นี่ค่ะ ข้นขึ้น เราได้ความข้นตามต้องการนะ ตอนร้อนๆมันก็ยังจะข้นไม่ข้นเท่าไหร่นะ ต้องรอเย็นนะคะ มันจะเห็นถึงความข้นนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ซอสมะยงชิดนะคะ พร้อมที่จะไปทำเมนูต่อไปแล้วนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ